ครับผมสวัสดีครับผมผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม ไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ตลาดนัดบ้านยูงทอง ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอ่าตลาดที่นี่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ อ่า วันนี้ก็วัวค่อนข้างบางนิดนึงนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาติดตามราคากันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เนี่ยนี่ซื้อวัวกับพี่แกเนี่ยผม รับประกันอีกอีกเสียงหนึ่งนะครับผมมั่นใจได้แกรับประกันคือรับประกันนะครับอ่า ครับผมวันนี้เอามากี่ตัวครับนี่
วันนี้เอามาห้าหกตัวครับ
ห้าหกตัวมีตัวไหนบ้างครับ
มี ตัวแดงเนี่ยครับแม่โบท
ตัวแดงนี้ ตัวแดงนี้เท่าไหร่ครับพี่นี่
โบทครบเครื่องครับ เปิดไว้สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยเป็นแม่สาวป่ะครับ
ผสมได้แล้วหนึ่งเดือนครับ
ผสมได้แล้วหนึ่งเดือน
ครับผม
อันนี้ผสมหลอดหรือว่าทับตัวมาครับ
ทับตัวจริงครับ
ทับตัวจริงอ่า นี่ครับผมความสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ร้อยสามสิบสอง
ประมาณร้อยสามสิบสองนะครับผมอ่าแม่นี้งามนะพี่เนาะ
ครับผม ครับครบเครื่องครับ
เนื้อหนังดี ครับผมโบ๊ทด้วยบ่
โบทครับ โบทครบเครื่องเลย
อ่าโบ๊ทด้วยนะครับผม อ่าผมไปดูฝั่งนี้นะครับ อ่า ท่านใดที่กำลังหาวัวเลี้ยงนะครับผมลองมาที่ตลาดนัดบ้านยูงทองได้นะครับผมตลาดที่นี่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบหกห้าร้อย
สามสิบหกห้าร้อย
ครับ
ต่อรองได้
ครับผม
มีตัวไหนด้วยครับ
แล้วก็แม่ลูกครับดูแม่ลูกดีกว่าปะ
แม่ลูก ครับผม
ดูแม่สาว
เดี๋ยวตามไปดูแม่ลูกนะครับผม อ่า
แม่ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรก
ครับผม
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ลูกตัวเมีย ตัวนี้สี่สิบห้าห้าร้อยครับ
สี่สิบห้าห้าร้อยอ่าสี่สิบห้าห้าร้อยนะครับผมแม่ลูกแรกนะครับผมลูกตัวเมียนะครับ
ครับผม
อ่า
จ่ายลูกสวยครับตัวนี้
อ่าใจลูกดีนะครับผมอ่า ลูกอ้วนดีลูกประมาณกี่เดือนนะครับ
ห้าเดือนนะครับสี่
ลูกประมาณห้าเดือน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้แม่เขาขึ้นยังยังพี่
เป็นสัตว์แล้วรอบหนึ่งยังไม่
แม่ไปทานแล้วรอบหนึ่งครับผมอ่า
ยังไม่ยังไม่ทับครับ
เดี๋ยวไปผสมเองนะครับผมท่านไหนซื้อไปนะพี่เนาะ
ครับผม
อ่า นี่ ซื้อวัวพี่แกครับผมแน่นอนนะครับผม แกรับประกันให้นะครับ อ่า แม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ร้อยสามสิบแปดได้อยู่
ร้อยสามสิบแปดนะครับผม อ่าแม่ลูกแรกนะครับผมแม่ยังสดอยู่เลยนะครับโอเค ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกห้าห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
สี่สี่สองเก้าครับ
สี่สี่สองเก้าครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
อ่าสนใจโทรมาสอบถามพี่แกได้นะครับผม พี่แกมีวัวขายตลอดนะครับผม สนใจวัวราคาประมาณไหนก็ลองโทรมาคุยได้ อ่า แม่ลูกแรกนะครับผม ไปกันต่อครับผม โอ้แม่ใหญ่ โอ้งามได้แม่นี่ ของพ่อใหญ่บ่ ของของใครครับนี่แม่นี่ ของพ่อใหญ่บ่ เท่าไรครับนี่
สี่หมื่นสองโรงครับต่อกันได้ทั้งวันนั่นแหละ
<laughs> ต่อได้ทั้งวัน สี่หมื่นสอง <laughs> นี่ครับ แม่ใหญ่ครับผมนี่ โอ้
โอ้ยมันร้องจริงๆเลยเด้อหัวนั้น ผมไม่เอาไปอ่ะ
ความสูงท้ายประมาณ ร้อยสี่สิบได้นะผมตัวนี้นี่ ใหญ่จริงๆอ่า ผสมมาแล้วป่ะครับนี่
อะ
ผสมมาแล้วป่ะ
อันนี้ไม่แน่นอนครับของซื้อมามันไม่กล้าบอก
นี่พ่อใหญ่แกบอกว่ายังไม่แน่ใจนะครับผมว่าผสมแล้วหรือเปล่าครับผมอ่าเปิดไว้สี่หมื่นสอง อ่า เอามากี่ตัวพ่อใหญ่นี่
ตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียว
แค่ไรดอกกลัวสนามเขาราก
ตัวนี้แหล้วมันต้องเอาแน่นๆโลดเนาะ
กลัว
ฮะ
เอาแน่นๆโลด
ครับ
บ่ต้องบ่ต้อง
ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อใหญ่วันนี้ชนชนกับตลาดน้องกุ้งบ่
ครับมันก็ร้อยกว่ากิโลเลยวะไม่ไป
โอ้ร้อยกว่ากิโลครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อใหญ่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดอีก
แปดเจ็ดอีก
เออหกหกหนึ่งสี่สอง
หกหกหนึ่งสี่สอง
ครับ
พ่อใหญ่อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่กระสังครับอยู่อำเภอ
มีวัวตลอดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
อ่าสนใจวัวก็โทรมาสอบถามแกได้
ครับครับ
ครับผมผมครับ
ในช่วงหาได้ก็ได้ช่วงไม่ได้ก็
ช่วงหาได้ก็ได้ <laughs> ไปกันต่อครับผม แม่นี้เปิดไว้ยี่สิบเก้าห้าร้อยนะครับผมอ่าเนื้อหนังดีเลยครับผมสีดี แม่สาวนะครับผม อืม ไม่แพงเลยนะผมนี่ยี่สิบเก้าห้าร้อยเองนะครับผม อ่า ความสูงท้ายประมาณร้อยสามห้าได้นะครับผมตัวนี้เนี่ย อาจจะตื่นผมนิดนึง วัวรุ่นมินินะผมมาอีกแล้วนะผม แกเป็นคนเคินกล้องนะครับผมและแกก็จำเบอร์โทรไม่ได้นะผมต้องขออภัย โอ้วันนี้เอาตัวเล็กเลย
ตัวน้อยมาโชว์
ก็เอาตัวน้อยมาโชว์ โอ้วันนี้เอาตัวเล็กมาเลยนะผมแหมไซส์มินิ
ตูล่านี้
เออ
สเรสนามสนามแต่กันเลย
<laughs>
ตัวแม่แม่น้อยนะนะ อ่ะฮัตเกเพล เบิร์ด มีตู้ยี่เวลานี่มีคนมีตู้
โอ้ แน่นอนมาก
ใบธนาปรำรวย
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อใหญ่
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพัน
เนี่ยตัวน้อยเนี่ย
ตัวกลางเหรอครับ
ตัวนั้นตัวละหมื่นสอง
ตัวละหมื่นสองโอ้
แมน อันนี้ว่างาม
วัวงาม
ทำไมมันงามเนี่ย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอามาแต่ไซส์มินินะผมวันนี้ เออเป็น
ทำไมมันงามเถอะวะ
วัวไทยเราหน่อยนะครับเนาะ
แมน นี่ไม่ได้พูด วัวไทยตัวละหมื่นสอง
นี่ครับผมงัวไทย
อันนี้อันนี้อันนี้หมื่นห้า
นี่ครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูนะผมคนมาจอมเต็มเลยนะผม
ឈ្មោះនោះឈ្មោះដល់ពីរ
อ่า
តែឈ្មោះ
นี่
នេះឈ្មោះមួយនេះ
เป็นเป็นอายุอายุประมาณกี่เดือนครับพ่อใหญ่นี่
ตัวนี้
ไทยสิบแปด
เจ็ดเดือนว่ะตัวนี้เข้าหาเดือน
อ๋อเข้าห้าเดือน อ๋อ ฝั่งนู้น <laughs> จังหวัดไม่ได้ <laughs> เออ
ถ้าตัวนั้นมันมันเกแล้วตัวนั้นปีแล้ว
อ๋อฝั่งฝั่งนู้นใช่ไหมครับฝั่งนู้นปีกว่าแล้ว
แมนเป็นปีแล้ว
อืม ฝั่งนี้เปิดไว้หมื่นหมื่น
หมื่นห้า
หมื่นห้านี่ครับผมตัวเมียทั้งหมดนะครับ เมาเมา เมาก็ได้นะผมเนี่ย ครับผมวัวแบบนี้เลี้ยงง่ายนะผม วัวไทยเราเลี้ยงง่ายนะครับ เนี่ยราคาเหมาสไลด์พ่อใหญ่ เหมายกสามเลย
มองขาย เฉพาะตัวนี้ก่อนตัวนั้นเป็นงัวหน่อย
ครับ
เนี่ยตัวนี้สิขายมีมองขายอยู่สามพันกว่าอยู่
ตัวนี้มีวิธีขายอยู่เนาะ อ่า
ห้องซื้อๆจะไปขอเบอร์เดี๋ยวเพิ่นโทรมาเนี่ย
ของซื้อ <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าเดิมนะผมเคยบอกว่า
คือคือสุดก่อนน่ะโอ้ย
ชุดก่อนคนโทรมา ไปเขาเรียกว่าสายไหมนะผม
แม่น
เออ <laughs> พ่อใหญ่
แต่มันเป็นตะเลี่ยงตัวหน่อยเป็นตะเลี่ยง
ครับ เออ พ่อใหญ่แกไม่กล้าฝากเบอร์โทรแล้วผมคนโทรไปเยอะนะครับผม <laughs> รอบก่อนที่ผมมามาถ่ายให้แกวัวเล่นะผมคนโทรไปเยอะมาก อ่าคลิปนั้นคนดูสามแสนกว่าวิวนะผม โอเคครับ อันนี้เปิดไว้สองหมื่นสี่นะครับผมอ่า แม่สาวนะครับผม เนื้อหนังดี นี่ครับผม อ่าทรงดีนะครับผม นี่ประมาณกี่เดือนครับ
เออก็จะเข้าปีแล้ว
จะเข้าปีนะครับเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้เนื้อหนังดีนะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
อ่า ตัวตัวตัวน้องนั้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนอนนั้นอีกคน อีกเจ้าหนึ่ง
เป็นของเป็นของอีกเจ้าหนึ่งอ๋อเอามาที่นี่บ่
ครับ เอามาแค่นี้ครับลองมาลองดู
แม่ลูกนั่นของใครอ่ะ
แม่ลูกนั้นของพี่
อ๋อ
เปิดไว้สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
ครับ
อ่าลูกตัวผู้บ่
ลูกตัวเมีย ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมีย
ลูกตัวเมีย อ่าลูกดูหน่อยครับผม ลูกไหนเร็ว ลูกตัวเมียนะครับผม
ลุกเลยฮะลุก เดินจนเหนื่อยไว้
เดินจนเหนื่อยแล้ว <laughs> อ่านี่ให้ลูกสวยนะครับผม นี่ดูท้ายนะครับ ลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
ประมาณ สาม
ประมาณสามเปิดไว้สามหมื่นแปด
ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะราคานี้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่าแม่เขาประมาณเท่าไหร่ร้อยสามห้าได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับได้
อ่า
น่า
แม่อาจจะพอไม่นึงเนื่องจากลูกเขากินนมนะครับผมนี่ ครับผมฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
ศูนย์หกสามเก้า
ศูนย์หกสามเก้าครับผมผมครับ
ครับ
อ่า วันนี้รู้สึกว่าคนซื้อจะน้อยนะครับผมวันนี้ วันนี้ มีแต่นายฮ้อยเลยครับวันนี้ อ่าท่านใดกำลังหาวัวเลี้ยงนะครับผม นัดหน้ามาที่ตลาด บ้านยูงทองได้นะครับผมอยากให้มากันเยอะๆนะครับ เท่าไหร่ครับพี่นี่
ไหน
เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าอ่าอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม สองปีกว่า
สองปีกว่านะครับผมนี่ตัวผู้นะครับผม
ครับผม
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยยี่สิบหก
ประมาณร้อยยี่สิบหกนะครับเนาะ
ครับผม วัดวัดวัดแล้ว
นี่ วัดมาแล้ว
วัดแล้วครับ
ครับผม อยู่ไหนครับนี่
ร้อยยี่ อยู่นี่ครับใกล้ๆสนามอยู่หนองกลับ
อ๋อครับผม
ตำบลหนองใหญ่เนี่ย
วันนี้เห็นว่าตลาดเขาชนกับน้องกรุง
ใช่ใช่ใช่ชนกับสนามใหญ่ตลาดใหญ่
อ๋อ ชนกับตลาดใหญ่นะครับผมวันนี้ก็
ครับผม
คนอาจจะน้อยนิดนึงนะครับเนาะวันนี้
ครับผมครับครับครับ
นี่
แต่ว่าถ้าไม่ชนกันก็ก็เยอะอยู่
ก็เยอะอยู่
ก็เยอะเยอะ
วันนี้ถือว่าคนซื้อน้อยไหมครับวันนี้
ครับผม ก็น้อยอยู่ครับ
อ่า
เพราะว่ามันชนกับตลาดใหญ่เขา
ครับ ครับผมนี่ปกตินะครับผม
ครับผม ครับ
แต่ปกติเนี่ยที่นี่คนมาซื้อเยอะนะครับผม
ครับครับครับ
นี่ ก็เชิญชวนนะครับผมอยาก ใครกำลังหาวัวเลี้ยงนะครับผมลองมาที่ตลาดได้นะครับอ่าตลาดที่นี่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อใหญ่
อ่าศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
สองหนึ่งห้าสาม
สองหนึ่งห้าสามครับผมผมครับ
ครับผม ครับผม
นี่ ก็ประมาณนี้นะผมวันนี้วัวไม่ค่อยเยอะนะครับผม
ใครอยากได้คุมฝูงก็โทรมาเลยครับ
ครับ นี่ วันนี้ก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมครับ